สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับ เจอกันในคลิปที่2นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับ มัดรวม3นอยเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับ งวดประจำวันที่1นะครับกันยายน 2567 นะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ก็เราให้ 7 กับ 9 นะครับ ยังดีที่สายรูดเราให้ตัวถูกเนาะนะครับพี่ๆก็ถือว่ามา 2 รอบนะครับ สายรูดหลุดไป 1 รอบนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับ ผลที่ออก 951 กับ 19 นะครับ รอบนี้ของเรานะครับ 1 ไม่มีเนาะใครรูดที่ 9 นะครับ เข้าไปที่ 19 นะครับ เมื่อวานนี้ 1 เดือนดีมากๆเลยนะครับ 2 รอบนี้มาบนล่างเลยนะครับเนาะฮานอยปกตินะครับ 11418 นะครับ รอบนี้หลุดไปเนาะไม่มานะครับฮานอย VIP 99338 นะครับพี่ๆรอบนี้เนาะท่านใดเอา 9 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 93 ตรงๆ เน้นๆนะครับ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับท่านใดที่ติดตามสายรูดเนาะนะครับ ส่วนเลขตารางเนี่ยสายจับวินมาแค่คู่เดียวเนาะก็คือ 93 นะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับที่มาน้อยเนาะนะครับพี่ๆสำหรับสายจับวินนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับ ขอฝากคำเตือนพี่ๆทุกท่าน แนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณมีหลุดแล้วก็มีเข้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เด็กต่ำกว่า 18 ปีนะครับ ควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับพี่ๆท่านใดนะครับที่เป็นสมาชิกใหม่นะครับ ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชค หรือว่ายังไม่มีกลุ่มแนวทางฟรีนะครับแล้วก็ท่านใดสนใจนะครับ ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเนาะเข้ามาทักทายสอบถามกันได้นะครับพี่ๆวันนี้เลขตารางนะครับ ผมให้ไปที่เลข 9 เลข 4 เลข 2 เลข 8 เลข 0 นะครับ แล้วก็เลข 5 นะครับ 29045 นะครับ สายวิ่งนะครับพี่ๆสายวิ่งสายรูดสายวิ่งเนี่ย สายวิ่งผมให้วิ่งไปที่เลข 4 นะครับ วิ่งไปที่เลข 4 เนาะรูดไปที่เลข 5 นะครับ วันนี้ได้เลขพี่น้องตัวเด่นเนาะ 40 42 48 49 50 52 58 59 นะครับ 3 ตัวให้ไปที่ 5 4 9 4 5 0 นะครับผม 5 4 9 4 5 0 เนาะ 50นะครับ 58 เลขตารางก็จะเป็นที่ เลข 4 กับเลข 5 นะครับเนาะ เลขเด่นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสลับฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆมัดรวม 3 นอยเนาะก็จะมีนอยพิเศษนอยปกติ แล้วก็ VIP นะครับวันนี้ก็ขออวยพรให้นะครับไม่ว่าจะเป็นสายวิ่งสายรูดหรือว่าตัวเจาะเนาะก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับเนาะก็ท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรืออยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีก็สามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีนะครับผมสวัสดีครับ